รู้ความลับนี้เป็นแม่ค้าออนไลน์สามารถขายดีเพิ่มขึ้น สิบ เท่าทำธุรกิจอะไรอยู่และอยากเอาสินค้ามาขายของออนไลน์ คุณก็จะขายดีมากขึ้นค่ะ อย่างแรกเลยก็คือ คุณต้องทำให้คนมองว่าคุณมาให้คุณจะขายดีตลอดชีวิต คุณจะขายอะไรคนก็ซื้อค่ะ จดจำไว้นะคะ คีย์คือจำให้ลูกค้าหรือให้ฐานแฟนรู้ว่าเรามาให้ไม่ใช่มาขายค่ะ แล้วการให้อะเราจะให้อะไรในยุคนี้ล่ะ ถ้าฉันไม่ได้เป็นครูเป็นโค้ชหรือถ้าฉันไม่ได้เก่ง แล้วฉันจะให้อะไรดีล่ะ หรือถ้าฉันขายของออนไลน์เกี่ยวกับ cosmetic ฉันขายออนไลน์เกี่ยวกับครีม ยาสระผม เสื้อผ้า หรือคุณขายเกี่ยวกับสินค้าอาหารเสริมต่างๆ แล้วเราจะให้อะไรล่ะที่ลูกค้าอยากจะจ่ายเงินให้กับเราครูซ่ากล้าบอกเลยค่ะว่าครูซ่ามีเนื้อหาค่ะ ที่จะมาช่วยให้กับแม่ค้าออนไลน์ทุกคนทุกแบรนด์ และก็นักธุรกิจนะคะ หลายๆ คนที่อยากเริ่มต้นเอาธุรกิจของคุณเข้ามาอยู่ในออนไลน์ มันเป็นคอร์สทำบุญและเป็นคอร์สฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ครูซ่าตั้งใจที่อยากจะมาช่วยแม่ค้าออนไลน์ยุคใหม่ คนทำออนไลน์ยุคใหม่ค่ะ คอร์สนี้นะคะ ชื่อว่าคอร์สวิชามารแม่ค้าออนไลน์ปี สองพันยี่สิบสาม ใครนะคะได้ล่วงรู้วิชานี้รู้ก่อนทำก่อนรวยก่อน และลูกค้าค่ะจะซื้อของที่คุณเพียงคนเดียว และเขาจะไม่ปันใจไปซื้อคนอื่น อย่าให้คู่แข่งของคุณรู้ความลับวิชาคอร์สที่ครูซ่าจะสอนฟรีเด็ดขาด ดังนั้นนะคะ แม่ค้าออนไลน์คนไหนสนใจนะคะ เป็นคอร์สทำบุญนะคะทำบุญกี่บาทก็ได้นะคะ คุณจะได้เข้า Facebook นะคะกลุ่มปิดนะคะของคอร์สนี้รีบแคปหน้าจอคลิปนี้นะคะทักเข้าไปที่ ไลน์ แอดนะคะ แอท เค อาร์ ยู แซด เอ แซด เอ เอ หนึ่ง หนึ่ง คอร์สนี้นะคะรับเพียงแค่ ห้าร้อย ท่านเท่านั้นนะคะ และที่สำคัญคือไลฟ์จบลบเลยครูซ่าจะเริ่มสอนนะคะวันอังคารที่ สอง พฤศจิกายนตอนหนึ่งทุ่มตรงนะคะไลฟ์จบลบเลยเท่านั้น และเป็นความลับที่ไม่เคยบอกใครมาก่อนว่า ปีหน้าและ สอง เดือนที่เหลือต่อจากนี้ทำยังไงให้คุณขายดีเพิ่มขึ้น สิบ เท่า และกล้าบอกเลยว่าคุณจะชนะคู่แข่งและชนะตลาดออนไลน์ พบกันค่ะ เป็นคอร์สทำบุญนะคะ อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านด้วย เงินทำบุญทั้งหมดตรงนี้ครูซ่าจะเอาไปทำบุญกฐินและซื้อผ้าไตรถวายวัดทั้งหมดนะคะ บุญมากเหนื่อยน้อย บุญน้อยเหนื่อยมาก และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้เรียนคอร์สนี้และได้ทำบุญร่วมกันมาและพบกันค่ะ วันที่ สอง พฤศจิกายนค่ะ